ก็จากที่พวกเราบอกมานะ เดี๋ยวครูแอร์นั่นมันอาจจะกลับด้านนะแต่ไม่เป็นไร
ให้ดูนิดนึงครับกลับด้านนะแต่ว่า
เดี๋ยวครูแอร์อ่านให้ฟัง
ครับผม
อันนี้เป็นหนังสือที่แสดงข้อมูลถึงลิขสิทธิ์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
มอบให้อาจารย์โหม่ง นายศรีพงษ์ประพฤติดีเนี่ยเพื่อนๆนายศรีพงษ์ประพฤติดี ชื่อผลงาน ประเภทงานศิลปกรรมลักษณะงานสถาปัตยกรรม ชื่อผลงานแบบบ้านนกนางแอ่นกินรัง
ครับ โอเค
MA 001 เพื่อนๆนี
นี่ก็คือนะเรามีการออกแบบตรงนี้จริง
่ แบบบ้านนกนางแอ่นสำเร็จรูปพวกเรามีนะพวกเราบอกแล้วว่ามันมี
นะครับ นะ เราคือ ของจริงตัวจริงนะที่จะทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จแบบจริงๆนะครับผมโอเคสวัสดีครับผมอาจารย์โหม่งครับ
ใช่ สวัสดีค่ะครูแอร์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งใน EP 37 นะครับซีรีส์มือใหม่สร้างบ้านนกรวยตั้งแต่หลังแรก ตอนที่ 2 สร้างบ้านนกยังไงให้รวยแบบบ้านนกแบบไหนที่นกเข้าแล้วก็รังเต็มวัยนะเพื่อนๆวันนี้ก็สำคัญอีกตอนนะเพื่อนนะ
ฟังแล้วครูแอร์ก็ตื่นเต้นแทน
เต้นเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีนะยินดี กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับแล้วผู้สนใจครับผมกับครูแอร์เนี่ยวันนี้ก็จะมีคลิป ที่สำคัญนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างความสำคัญของพิมพ์เขียวบ้านนกหรือ Swiftlet House Blueprint นั่นเองนะครับ พิมพ์เขียวเนี่ยก็คือสิ่งที่จะต้องมีหลังจากเราทดสอบปริมาณนกผ่านนะเพื่อนนะในทำเลต่างๆก็ย้อนไปดูคลิปได้นะครับที่ผมกับ ครูแอร์ทำคลิปให้ความรู้ไว้นะครับเพื่อนๆนะ นั่นมันจะสำคัญก่อนที่เราจะต้องซื้อวัสดุหาช่างหรือแม้แต่เปิดเสียงนกต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าบ้านนกเนี่ย
เปิดเสียงเรียกนกเข้าบ้าน
ใช่ครับ เพราะบ้านนกนางแอ่นเนี่ยไม่ได้เหมือนบ้านคนนะเพื่อนนะ
ค่ะ
เราจะต้องออกแบบตามพฤติกรรมนกแล้วก็ตามธรรมชาติ ที่เขาชอบนะครับ นะสร้างไปแบบมั่วๆไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่งั้นแล้วยุ่งเลย
ใช่ใช่ เราสร้างสูตรอาจารย์หมูครูแอนนี่จริงๆแล้วอะพวกเรา
ครับ
แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆสร้างแล้วเพื่อให้เพื่อนได้เงิน
ใช่
คืนกลับมานะอาจารย์หมู
ใช่ได้ความสุขเลย
ไม่ใช่ว่าได้เงินลงทุนคืนพร้อมกำไรแล้วก็ที่เหลือเราก็มีเวลา เรามีเงินเรามีเวลาใช้ชีวิตนั่นแหละ
เพื่อนก็ได้
คือเป้าหมายของอาจารย์หมงและครูแอร์
มีความสุขกับตัวท่านเองแล้วก็ชีวิตครอบครัวของเพื่อนนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีเรื่องเล่านะครับ ผมเคยเห็นเนี่ยการลงทุนนี่เป็นล้านๆก็หลายหลายล้านนะครับของ คนในวงการบ้านนกเนี่ยพอเขาสร้างไม่ถูกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะเสียเงินแล้วก็เสียเวลาหมดกำลังใจไปอันนี้ ผมก็ไม่อยากให้เป็นงั้นนะเพื่อนๆนะมาติดตามความรู้ดีๆได้นะช่องอาจารย์หมูครูแอร์นะ
ก็อย่างที่ครูแอร์เคยเน้นนะอาจารย์หมงเรื่องนี้
เราก็จะ ครับผม
เรื่องเงินทุนเนี่ยมันไม่ได้ปัจจัยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะแต่สร้างบ้านนกยังไงถูกใจนกอ่ะอันนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
มันคือสิ่งสำคัญสำหรับน้องนางแอ่น
สำคัญใช่ใช่
อ่ะ
ต่อมาช่วงที่2นะครับส่วนประกอบหลักในแบบบ้านนกเนี่ยผมจะให้เป็นแก่นไว้นะครับว่ามันจะมีอยู่5ข้อ นะ ข้อแรกเลยครับ โครงสร้างขนาดบ้านเนี่ยจะกว้างยาวสูงแล้วก็จำนวนกี่ชั้นอันนี้นะครับข้อแรกเลย ต่อมามันไอตัวข้อแรกเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับสถานที่นะเพื่อนนะ
เอาใช่
ทำเล
ใช่อาจารย์หมู
นะ
นี่อาจารย์หมูพูดนี่ครูแอร์นึกภาพออกแล้ว
ครับ
ครูแอร์เห็นโครงสร้างอาคารลงไปเนี่ย ยังทำเลเลยนะเพราะว่าพวกเราทำกันมาเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
พออาจารย์หมูพูดประโยคแบบเนี้ยครูแอร์เห็นภาพตึกนกเลยนะลงไปในสถานที่สำหรับ
เป็น imagine
ก่อสร้างที่
เป็นจินตนาการไปแล้ว
เห็นเลยอะอาจารย์หมงแบบว่า คือประสบการณ์พวกเรามันนะหลังจากที่ช่วยเพื่อนๆกันมาเยอะ
ใช่ ใช่ครับช่วยลูกศิษย์
พอมาแบบนี้อ๋อเทนนกได้แล้วแล้วต้องวางโครงสร้างไปเนี่ยมันเป็นภาพที่เหมือนกับ
พอ
automatic ขึ้นมาเลยนะอาจารย์หมงนะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันมีความสุขเลยอะที่ครูแอร์เห็นเนี่ย
เพราะ ตัวขนาดบ้านเนี่ยก็มีลูกศิษย์นะครับแล้วก็ที่ทดสอบทำเลผ่านทดสอบปริมาณนกผ่านก็จะผมกับครูแอร์เนี่ยก็จะช่วยดูเรื่องของขนาดกว้างยาวนะ
อืม
ความสูงของชั้น จำนวนชั้นเนี่ยฮะแล้วก็ประกอบกับงบประมาณของ
ใช่
ตัวลูกศิษย์ <coughs> ตัวนั้นที่เขามีงบประมาณอยู่นะ เราก็จะจัดทำให้มัน เขาเรียกว่าเหมาะ
คือ เหมาะกับความสบายใจของเขาแล้วก็เหมาะกับน้องนางแอ่นคือมือใหม่เนี่ยเขากลัวนะอาจารย์หมง
กับทุน ใช่ ครับ
คือเขากลัวแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวทำไปแล้วไม่มีนกทำไงอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพื่อความสบายใจของคุณแต่เราก็ออกแบบภายใต้พื้นฐานสิ่งที่น้องแอ่นชอบ
เราก็ ใช่แล้วก็ตามทุนที่เขามีนะ
ที่เขาเหมือนกับถ้าเราลงทุนก็คือเราสามารถยอมรับความเสี่ยงกับมันได้ขนาดไหนแต่
สามารถ ใช่ใช่
ถ้าเป็นอาจารย์หม่งครูแอร์สูตรของเรานะครูบอกได้เลยว่าเพื่อนๆไม่เสี่ยงนะเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่การเทสนก
ความเสี่ยงน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยเป็นศูนย์เลยความเสี่ยง
เออใช่
เอางั้นดีกว่า
มันเป็นอาชีพที่เป็นสิ่งเดียวนะที่ครูแอร์ก็ยังยืนยันตลอดระยะเวลา10 กว่าปีมาเนี้ยเพื่อนๆถ้า พวกเรามีเงิน หรือว่า จะทำลงทุนอะไรไว้ให้ลูกนะสิ่งนี้แหละบ้านนกนางแอ่น
ครับ ใช่ วางแผนเกษียณนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่
ต่อมาข้อ2เนี่ยก็คือการไหลเวียนของอากาศนะครับจะประกอบไปด้วยช่องลมพัดลมดูดอากาศภายในอาคารแล้วก็ระบบการ ระบายความชื้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอันนี้สำคัญมันจะ เกี่ยวกับความสบายตัวของนกนางแอ่นการสร้างรัง
มันเกี่ยวกับ
นะ
มันเกี่ยวกับตึกนกสถานที่อาจารย์หมู
ใช่ ช่วย
ไอเรื่องแบบเนี้ย เพราะว่าเราไปสร้างในสถานที่ใดมัน
ใช่ ก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ถูกเลย
ตามภูมิภาคนะเพื่อนๆนะจะไม่เหมือนกัน
ใช่เราออกแบบตามสถานที่ก่อสร้างของเพื่อนๆนั่นแหละจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ เหมือนเสื้อสั่งตัดนะฮะให้เหมาะกับนะ
อ่า
body ของแต่ละคนร่างกายของแต่ละคนนั่นเองนะ บ้านนกก็เหมือนกันครับเราจะออกแบบในสถานที่ที่มันต่างภูมิภาคเนี่ย จะอย่างภาคใต้ไปเหมือนไปใส่กับภาคเหนือก็ไม่ได้นะครับ
ต่างภูมิภาคต่างทำเลต่างสถานที่ตั้งลักษณะดินต่างๆเลยนะอาจารย์หมู
เราปรับให้เหมาะใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับขนาดในจังหวัดเดียวกันนี่ยังนะใกล้แหล่งน้ำกับที่ไม่ได้ใกล้ก็จะมีความ มีรายละเอียดนะคุณนะ
ถ้าเพื่
ครับผม
อนๆเห็นนะบ้านนกอ่ะที่เฮ้ยมันตรงไหนก็เหมือนกันนะอาจารย์หมูครูแวอันนั้นเขาไม่รู้
อันนั้นเขาใช่ใช่เขาจะ
เขา
เขาอาจจะยังไม่รู้นะ
เขาอยู่เหมือน10 กว่าปีที่เมื่อตอนบ้านนกใหม่ๆไงอาจารย์โมง
คือมันมีรายละเอียดใช่ครับมีรายละเอียดนะเพื่อน
แล้วและมือใหม่พอมือใหม่ไม่รู้ว่าผู้รับเหมาก็ จะพูดให้คุณเชื่อได้ง่ายหลงกลผู้รับเหมาได้ง่ายอ่ะ
คุณก็จะคุณ ก็หาความรู้ก่อนนะเพื่อนๆนะอันนี้สำคัญ
แต่ครูแว ว่าผู้รับเหมาก็ไม่รู้
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะข้อนี้นะ
เรื่องเนี้ยถ้ารู้แล้วเขาไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
ถ้าเกิดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรถ้ามัน สรุปแล้วคือสร้างแล้วไม่ถูกใจนกเนี่ยคุณก็ นะเสียดายโอกาสนะแล้วก็พลาดในการลงทุนด้วย
มันรวยได้จริงนะเพื่อนๆมันรวยได้จริงไม่ใช่ว่าบ้านนกเราทำธุรกิจบ้านนกนางแอ่นแล้วมันล้มเหลวไม่ใช่นะจ๊ะโมง
ใช่ อ่า อ่า
ธุรกิจมันดี
อืม
แต่พวกเราก็ต้องมีความรู้มีวิธีการที่จะเอาเงินลงทุนของพวกเราเนี่ยไปต่อยอดให้มันได้เงินและได้กำไรกลับคืนมานะจ๊ะโมง
ธุรกิจดีใช่ครับ
ธุรกิจมันดีครูแอร์ย้ำใช่
แต่คุณต้องเป็นนักลงทุนที่ดีด้วยนะครับก็ต้องหาความรู้ใส่ตัวเองก่อนนะ
ใช่
ถ้าสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมต่อมาข้อที่3ระบบเสียง ตำแหน่งลำโพงเสียงเรียกในเสียงเรียกนอกอันนี้ก็สำคัญกันหมดนะคุณแอน หลังจากเรามี บ้านนกแล้วเนี่ยก็จะมีเพิ่มเรื่องของระบบเสียงเข้ามาในการดึงดูดนกนะ
มันสำคัญทุกอย่างนะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ ครับอันนี้ มีการติดตำแหน่งที่ผิดก็มีนะอันนี้เราก็ช่วยลูกศิษย์ในการ
เดี๋ยว EP หน้าอาจารย์หมงเรื่องนี้เรื่องอุปกรณ์อะ
ครับ
เราจะพูดกันที่ EP หน้า
นะเดี๋ยวไปขยายความกัน EP หน้าอีกทีนะครับต่อมาข้อที่4ความมืดการปิดกั้นแสง
EP หน้า
ที่จะเข้าบ้านนกนะครับให้บ้านนกมีความมืดในระดับที่เหมาะสมนะอันนี้ก็สำคัญนะความมืดความสว่างภายในบ้านนก
ไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปไงเพื่อนๆ
ใช่เพื่อนๆบอกว่ามันสำคัญยังไงอาจารย์บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ก็คือนกเขาก็เหมือนเป็นสัตว์สิ่งมีสิ่งมีเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความมืดและความสว่างนะที่เหมาะสม
วัยเขาด้วยอาจารย์หมง วัยของนกนางแอ่นด้วย
ในบ้านเขาเนี่ยนะฮะครับผม
ประชากรของเขาว่ามันมีหลายช่วงวัยเหมือนมนุษย์อะที่เราเคยพูดไปแล้วอะบ้านผู้สูงวัย
ครับ แหวขยายความได้ไหม
ก็2 ลักไม่เกิน 2 ลัก
อ๋อโอเค
แต่ว่าสำหรับลูกนกนะเขาชอบสว่างกว่านั้นอาจารย์หมงเขามีปัจจัยมากกว่านั้นเอาเงี้ย
ไม่เกิน ครับ ในการบินนะ
อืม
เข้าออกบ้าน
มันมีด้วยลักษณะด้วยเขาเรียกว่าด้วย
การฝึกบินของเขาแรกๆนะ
แรกๆเขาเรียกว่ามันเหมือนเขาถ้าเป็นคนเนี่ยเหมือนเราหัดขับรถอาจารย์มง
ครับครับเข้าใจ
เราคงไม่ไปจอดในห้างสุดสุดสุดแบบว่าสุดซอยของห้างสุดช่องจอดเลยนะอาจารย์มง เราแบบเจอตรงไหนเราก็
ความชำนาญในการบินอะไรเงี้ยนะการเข้าออกบ้านเนี่ยมันจะไม่เท่ากับนกโตเต็มวัย
ถูกต้อง ความชำนาญในการบินอย่างหนึ่งแต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าด้วยทักษะด้วยสรีระ
ทักษะในการบินใช่
ด้วยว่าวัยนกนางแอ่นนะอาจารย์มง
ใช่ครับ
เหมือนกับมนุษย์อ่ะเพิ่งหัดเดินน่ะ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหม เนี่ยนกแอ่นเพิ่งหัดบินน่ะ
เนี่ย แล้วก็ต่อมาเนี่ยข้อ 5ก็จะเป็นเนี่ยเหมือนกันเลยครับขยายความจากข้อ4ก็คือเส้นทางการบินนกต้องบินได้สะดวกไม่ชนสิ่งกีดขวางแล้วก็ไม่อึดอัดนะคุณแม่นะ
อ่า อันนี้ทั้งนกวัย
การออกแบบอาคารที่ดี
นก นกที่มีทักษะและไม่มีทักษะเขาก็ชอบสิ่งนี้อาจารย์หมงเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเพื่อนๆนกเนี่ยถ้าเขาชนปีกเขาเนี่ยถ้ามันเล็กเกินไปมันมืดหรือมันคับแคบหรือว่าเราออกแบบวงบินไม่ดีเนี่ยปีกเขาชนเนี่ยเขาก็เสียชีวิตได้จริงๆแล้วอะ
ใช่บาดเจ็บเสียชีวิตไปนะครับ
ปีกเขาเล็กนิดเดียวอาจารย์หมูไม่ว่าจะนกตัวเล็กหรือนกตัวใหญ่นะ ทักษะเขาดีแต่บางทีบางทีเพื่อนมั่งอะไรก็ตกใจไง
ชนกัน
ประชากรน้องแอ่นเยอะอย่างเงี้ย
นะ
มันก็เป็นเราเลยต้องออกแบบเส้นทางบิน
สำหรับมือ <coughs> ใช่
ให้มีความปลอดภัยสำหรับน้องนางแอ่น
ให้สอดรับกับการบินนกแอ่น
ใช่ใช่ใช่
แล้วเพื่อนมือเก่าก็ลองสังเกตดูได้นะครับถ้าเกิดว่า บ้านท่านมีนกนะ ตก
อืม
ตายโดยไม่ทราบสาเหตุก็อาจ
มีหลายสาเหตุอาจารย์มง
เป็นหนึ่ง ก็ชนสิ่งกีดขวาง
เป็นไปได้
นั่นนะก็เป็นหนึ่งในข้อนี้
ตกใจพวกเราเข้าไปเก็บรังยังเป็นไปได้เลยค่ะชนไม้ตีรัง
ใช่ชน บินชนแล้วก็ร่วง
ถ้าไม่เสียชีวิตในบ้านก็จะไปเสียชีวิตในป่า
ใช่ใช่นะ
ระหว่างไปหากิน
โอเค ต่อมาครับทุกอย่างก็จะต้องมีระยะมีตำแหน่งที่วัดได้วางได้จริงนะครับแล้วก็ถูกใจนกด้วยนะคุณแม่
อืม
อันนี้
อันนี้เป็นโลกแห่งวิทยาศาสตร์เป็น
แบบ ใช่ใช่แบบของผมกับครูแอร์เนี่ยก็จะมีตำแหน่งจัดให้หมดเซตให้หมดนะ
อืม ค่ะจะเขียนให้เพื่อนๆอย่างละเอียด
ใช้งานได้จริง ใช่ครับเอาไป
เป็นแบบที่เราก่อสร้างและรวยจริง
ทำได้นะ ใช่ครับ
อันนี้สร้างบ้านนกและรวยจริงอาจารย์หมอสูตรของพวกเราอะ
อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ว่าผมกับครูแอร์เนี่ยก็เป็นมีความเป็นห่วงก็คืออยากจะบอกว่า ไม่ใช่แค่เพื่อนๆดูตามช่องออนไลน์ต่างๆแล้วไปคัดลอกแบบเขามาแล้วก็เอามาสร้างได้เลยนะครับเพราะว่าทำไมรู้ครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครูแอร์นะ ทั้งเรื่องของสถานที่ตั้งทำเลทิศทางลมอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นนำไป
ใช่
นะอันนี้ก็เพื่อนๆดูทางออนไลน์มันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องแยกแยะนะอันไหนถูกผิด ก็ดูไว้เป็น เคส by เคสนะ ดูว่าเฮ้ยมันศึกษาหาความรู้จริงๆแล้วคุณก็จะรู้จริงในการสร้างนั่นเองนะครับ ต่อมาแบบแปลนมีหลายแบบนะครับแล้วจะเลือกแบบไหนดี คำถามยอดฮิตเลยก็บอกอาจารย์ครับ มีแบบแปลนสำเร็จรูปไหมขอโหลดหน่อย
โอ้
<laughs> อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมว่ามีแบบบ้านนกอยู่หลายแบบ นะครับแล้วก็ เป็นแนวทางที่ถูกต้องสามารถเนี่ยจะสร้างในที่ที่เหมาะสมได้
พออาจารย์หมูพูดแบบเนี้ยครูแอร์นึกอะไรออกอาจารย์หมูมีสิทธิบัตร
ว่านะ ใช่ใช่ครับผมมีสิทธิบัตรเรื่องของแบบบ้านนกนะครับนะ
ใช่
มา เนี่ยไอ้พวกแบบพวกนี้เราจะคำนึงถึงพื้นที่ในเขตร้อนชื้นอยู่ในเส้นทางบินของนกหรือเปล่ามีศัตรูเยอะไหม ขนาดช่องทางเข้าออกของนกซึ่งเราจะมองล่วงหน้าไปว่าถ้าเกิดว่า อาคารของคุณใหญ่แล้วต่อไปนกเยอะๆเนี่ยนี้เราจะนะคำนวณออกแบบช่องทางใช่
ช่องนกเข้าออกจริงๆเพื่อนๆช่องนกเข้าออกกับตึกนกอ่ะ
อืม ครับ
บางตึกอ่ะถ้าคุณใช้ขนาดช่องนกเข้าออกเท่ากันเพื่อนๆลองคิดดูนะ
อืม
นกอ่ะตึกเล็กแต่ช่องขนาดเท่านี้ยังเท่านี้เหมือนเดิม
อืม
และช่องตึกใหญ่ก็ยังใช้ขนาดเท่านี้เพื่อนว่าอันเนี้ย
อ๋อ
ตึกนกเล็กใช้ช่องถูกต้องหรือว่าตึกนกใหญ่มันใช้ช่องนกทางเข้าออกเล็ก
คือมันต้องมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวตึกแล้วก็ช่องทางเข้าออกนั่นเองนะคุณแอร์ใช่ไหม
เห็นไหม ตัวตึกปริมาณนกนางแอ่นอาจารย์หมู
อืม ถูกต้องใช่ใช่
รองรับปริมาณนกนางแอ่นตึกเรารองรับปริมาณนกนางแอ่นได้เท่าไหร่เพื่อนๆแล้วก็คำนวณออกมาเป็น
เป็นช่องทางเข้าออกขนาดช่องทางนกเข้าออก
ช่องทางนกเข้าออก เป็นแบบนั้นเลย
ใช่ครับ
มันมีขนาดช่องทางนกเข้าออกอะ
อืม
รองรับนกได้เท่าไหร่
อืม
กี่ตัว
ใช่
เดี๋ยวโอกาสหน้าครูแอร์จะมาอธิบายเรื่องนี้
ครับ แล้วก็ความสูงของอาคารนะต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าบางข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดผ่านหน้าคลิปนี้ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าอะไรเอ่ยหนึ่ง เป็น ลิขสิทธิ์เฉพาะที่ออกแบบกับทีมงานนะเฉพาะเลยเฉพาะทางของผมกับครูแอร์เนี่ย สองการเปิดเผยเนี่ย อาจจะทำให้บางคนเนี่ยเอาไปใช้ในผิดที่ผิดทำเลนะมันก็ไม่ได้นะเนี่ยมันเป็นผลเสียมากกว่า
คัดลอกเหมือนที่อาจารย์มงบอกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็บางพื้นที่ต้องปรับแบบเฉพาะนะไม่ใช่ก๊อปปี้แล้วไปสร้างเลยเนี่ยนะเป็น เขาเรียกมันเป็นความสุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อนๆอยากจะสงสัยทำเลไหนก็มีนะครับที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์หรือผู้สนใจส่งคลิปมาให้ผมดูผมก็ช่วยดูให้นะ แล้วก็ ให้เขาเรียกว่าให้ คำปรึกษาไป ให้ความรู้ไปว่า สร้างได้ไม่ได้ความเสี่ยงมีอะไรบ้างเนี่ยผมยินดีช่วยเหลือนะเพื่อนติดต่อกันเข้ามาได้เลยหลังไมค์มาได้นะครับ นะสอบถามมาทาง ไลน์ได้ข้อความมาได้ส่งวิดีโอมาได้นะครับผมก็แวร์จะช่วยดูให้นะ ก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยมือใหม่นะบอกเลยว่าที่ทำคลิปทำช่องนี้ก็ผมอยากให้ความรู้เพื่อนๆนะครับนะ
ใช่พวกเราปรารถนาให้พวกคุณสำเร็จตั้งแต่ตอนแรกพวกเราไม่ปรารถนาให้พวกคุณไปเจอปัญหาแล้วมาปรึกษาเรา
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
แบบว่าพวกคุณไปจ้างผู้รับเหมาแล้วทำตึกอะ
ป้องกันดีกว่าแก้ไขนะ ใช่
ใช่แล้วมันมีความสุขในครูเห็นแล้วนะ เมื่อพวกคุณเจอปัญหาเมื่อบ้านนกไม่สำเร็จอะมันมีอยู่2ประเด็นอาจารย์หมง
ครับผม
เรายังเหลือทุนไว้ที่จะปรับปรุงมันหรือไม่
เห็นไหม
ใจเรายังมีหรือไม่อาจารย์หมงบางคนถอดใจท้อนะครูสงสารเขานะ
ก็มีเคสมีเคสหนึ่งเราก็ให้กำลังใจลูกศิษย์นะ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ไม่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ว่าไปพลาดมาอย่างเงี้ยนะเราก็ให้ความช่วยเหลือ
มันไม่ใช่เคสเดียวนะเคสคุณลุงเราก็มี
หลาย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 เคส แต่ผมก็คิดว่าคนเรามันก็มีพลาดกันได้นะแต่ว่าที่สำคัญใจคุณต้องสู้แล้วก็อย่าไปยอมแพ้ หามองมุมดีๆในสิ่งที่คุณพลาดแล้วมันจะไปต่อได้นะครับผมครูแอร์ก็ยินดีช่วยเหลือตลอดนะครับนะ ยิ้มสู้แล้วคิดในทางที่ดีแล้วคุณก็จะมีชีวิตดีๆนะแล้วช่วงนี้ครับถ้าไม่มีแบบแปลนนะจะสร้างได้ไหมคำตอบก็คือ สร้างไม่ได้นะครับอย่าเสียเวลา <laughs> อันนี้ผมบอกตรงนะไม่มีแบบไม่มีอะไรเนี่ยเราคุณลองนึกดูเดี๋ยวคุณจะสร้างบ้านสักหลังแล้วไม่มีแบบเลยเนี่ยมันไม่ควรจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะ มันควรจะเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะใช่ไหมครับมันเป็นความตั้งใจที่คุณคิดตั้งแต่ในหัว
ห้องนอนอยู่ตรงไหน
ใช่ เสร็จแล้วความตั้งใจของคุณเนี่ยคุณก็ เขาเรียกว่าปริ้นออกมาให้มันเป็นรูปร่างแค่นั้นเองครับ ที่สามารถดูได้สัมผัสได้ใช่ไหม
ใช่เราคุยกับผู้รับเหมา
ถูก
เราวางแผนร่วมกันได้
ใช่ใช่แล้วก็มาคุยกับ
อย่างน้อยอ่ะในครอบครัวเราก็คุยกันรู้เรื่องนะอาจารย์หมง
ใช่ ใช่ใช่
นี่เราจะทำแบบนี้เห็นไหมไม่ใช่อะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> คุณจะสร้างบ้านนกไม่รู้
ใช่ครับดังนั้นแบบแปลนในการสร้างบ้านนกสำคัญ การออกแบบแปลนในการสร้างบ้านนกยิ่งสำคัญเข้าไปอีกนะครับ ผมก็คุยช่วยคุณได้นะ โอเคเขาเราก็จะบอกว่าแบบดีมีโอกาสรวยเร็วแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีแบบอย่าสร้าง <laughs> ผมไม่เห็นด้วยแน่นอนนะหรือว่าไปก๊อปปี้แบบมาโดยไม่ใช่ไม่เหมาะไม่ปรับให้กับทำเลของคุณให้ตรงกันเนี่ยก็อย่าไปทำเลยครับ นะมันมีโอกาสเสี่ยงนะที่จะไม่สำเร็จแล้วก็ คุณจะสูญเงินเปล่านั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็อยู่ในภาวะที่แบบจะสร้างดีไหมหรืออะไรปรึกษาเข้ามาได้นะผมแวะให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็พื้นที่บ้านนกของคุณเนี่ย จะได้ถูกสร้างให้เหมาะกับพื้นที่คุณจริงๆนะไม่ต้องไปเหมือนใครเป็นแบบในตัวของคุณเองเหมาะกับทำเลของคุณเท่านั้น แล้วความรวยไม่ไปไหนแน่นอนนะครับแวะนะ
นะถ้าพวกเราได้แบบนี้นะอาจารย์หมงนะ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า EP ที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะความบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรหาความรู้เติมเข้ามาได้นะความรู้ต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกอะแต่ละทำเลไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะติดต่อเข้ามาได้แล้วกันถามได้
สิ่งนี้มือใหม่พลาดจ้าโมจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆอ่ะ
ใช่ข้อความ ในวิดีโอคลิป
เพราะพวกคุณน่ะเป็นมือใหม่
ถามได้เหมือนกัน ใช่ครับ
แล้วก็คิดว่าผู้รับเหมาทำมาเยอะแล้วจ้าโมง
ใช่ใช่
ก็ไม่มีหลังไหนเลยที่มีแบบบ้านนก
ทุกอย่างมันมีรายละเอียดมันมี detail ไง
เพื่อนๆ พอคุณกลางแบบอ่ะต่อไปคุณก็ดูแลบ้านนกคุณเองไปแล้วผู้รับเหมาจะทำแบบไหนอ่ะคุณก็รู้แล้ว
ใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วว่ากันด้วยสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันโอกาสที่เราจะถูกผู้รับเหมา
อืม
ผิดสัญญาหรืออะไรนะอาจารย์หมงนะทำไม่ตามแบบอ่ะ
อืม ใช่
มันก็ป้องกันได้นะ
แบบเนี่ยสำคัญก็คือคุณต้องทำให้นกก็ชอบนะ ถูกไหมครับ
แบบที่ถูกต้องไง
ถูกต้อง
แบบที่รวยได้จริงไงบ้านนกเนี่ย
ให้นกชอบให้ปลอดภัยนั่นแหละแล้วก็รังจะเยอะใช่ครับแล้วความ
ครูแอย้ำนะเพื่อนๆบ้านนกอ่ะ บ้านนกที่ถูกต้องคือบ้านนกที่ถูกใจนก
ใช่ถูกต้อง
แล้วมันจะทำให้เรารวยเร็ว
ใช่ครับนี่สำคัญเลย
เมื่อถูกใจนกนางแอ่นไง
ทิกเลยนะ <laughs> ทิกเลย
ก็พวกเราก็ไม่รู้ตอนแรกเพื่อน
ใช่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 
เนี่ยพวกเราข้ามขั้นตอนแล้วบอกเพื่อนเลยนะ
เพราะว่าเนี่ยพอมีบ้านนกแล้ว
ไป
EP หน้ายิ่งห้ามพลาดเลยนะครับนะผมจะบอกให้ EP 38 ตอนที่ 3 อุปกรณ์บ้านนกที่ใช่เลือกยังไงให้เห็นนก เห็นรังจริงนี่อันนี้นะเพื่อนๆนะติดตามมาได้ EP 38 สำหรับ EP 37 นี้นะ แบบบ้านนก แวร์มีอะไรจะเสริมไหมครับผม สร้างบ้านนกยังไงให้รวยแบบบ้านนกแบบไหนที่นกเข้ารังเต็มวัยแบบที่นกชอบนะเนี่ยผมสรุปเลยง่ายๆสั้นๆนะใช่ไหมแวร์มีอะไรเสริมไหม
แบบที่นกชอบ
ใช่ครับใช่
ในทำเลที่ใช่
ทำเลที่ใช่ใช่
มันมีแบบแล้วทำเลนั้นน่ะมันต้องมีนกไงเพื่อนๆพวกคุณต้องเทสก่อนไงหลังจากผ่านการเทสนก
ถูกแต่ ผมกำลังจะบอกพอดีว่าคุณ step ขั้นตอนแรกเราเพื่อนๆต้องทดสอบนก
ต้องเทสนกทดสอบนก
นะ
เรียกนกมาดูตัวเลยเพื่อนๆว่าในพื้นที่เพื่อนๆมีนกกี่ตัว
ใช่ สนใจจัดเซตได้นะเซตมือใหม่นะ
ใช่
ที่ดูได้นะมัน ผมกับครูแอร์ทำเซตมือใหม่ไว้นะครับพร้อมเลยทั้งน้องมินินะ <laughs> ทั้งบุ๊ก
พวกคุณจะได้เครื่องเทสน้องมินิ
ใช่ครับราคานี้สุดคุ้มเลยนะไปดูกันได้
แล้วก็ อีบุ๊กเลือกทำเลสร้างบ้านนก
ครับผม ครับ
ทำเลทองสร้างบ้านนกประจำมงแล้วก็สอนดูนกนางแอ่นคอร์สสอนดูนกนางแอ่น
ใช่ใช่ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาสั่ง
แล้วก็คอร์สใช่
จองกันเข้ามานะ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความเขาเรียกไว้วางใจและเห็นคุณค่าในตัวของ
ใช่
ตัวคุณเองและผมด้วยอาจารย์กับครูแอร์ที่ทำสิ่งดีๆมาช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับขอบคุณจริงที่ เขาเรียกว่า นะสั่งจองสั่งซื้อเข้ามานะก็ทยอยส่งมานะตอนนี้นะ
ใช่
ครับผมก็
เดี๋ยวอาจารย์หมง
ครับ
ครูแอนนึกอะไรได้พออาจารย์หมงเล่าเรื่องเนี้ย
ว่า นะฮะ
มันจะใกล้ถึงวันสงกรานต์แล้ว
อ๋อปีใหม่ไทย
แล้วครูแบบว่ามีลูกศิษย์คนนึงอะที่เขาผ่อนนะ
อ๋อ
อาจารย์หมงผ่อนเครื่องอะเพื่อนๆ
ก่อนหน้านี้มีผ่อนใช่ใช่ใช่เราก็ช่วยนะฮะนะ
ใช่ไหม แล้วครูอะประทับใจเขามากเลยนะ
มีระเบียบวินัยมากนะครับผม
เดือนหนึ่งเขาผ่อนมาเท่าไหร่นะอาจารย์หมง
ก็ขอ ไม่บอกดีกว่า
ขอไม่อุบแต่ว่าเท่ากันทุกเดือนและตรงกันทุกเดือน
แต่ว่าใช่ใช่ใช่ ทุกเดือน ทุกเดือน
คนคนนี้ทำให้ครูเห็นนะเพื่อนๆ
เขาเป็นระเบียบวินัยใช่ใช่
ครูก็ให้เขาเท่าราคาสดเลย
อืมเราให้ความช่วยเหลือเต็มที่
แต่ ครูอะมานึกไงเมื่อคืนครูก็นึกว่าเนี่ยการที่เราไม่ทำอะไรนะเพื่อนๆ
อืม
เวลามันก็ผ่านไป
ใช่ครับ
มันผ่านไปของมันทุกวัน
อืม
โดยที่เราก็ยังอยู่ที่เดิม
อืม
แต่ถ้าเหมือนเพื่อนคนนี้
อืม
ได้ผ่อนได้ทำ
ครับ
ระยะเวลาที่ผ่านไปมันจะนานเท่าไหร่เขาก็จะเดินไปถึงจุดหมายอย่างที่เขาวางไว้นะ
ใช่
ครูแบบประทับใจในความคิดในสิ่งที่เขากระทำอะอาจารย์โมง
อืม มัน
มัน ความสม่ำเสมอวินัยอะ
เพื่อนๆลองนึกถึงนิทานกระต่ายกับเต่านะ
วินัยเลยเพื่อนๆ
ใช่ไหม เขาจะเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่หยุดแล้วสุดท้ายก็ถึงเป้าหมายนั่นเอง
ใช่อาจารย์หมงพูดถูก ถึงเต่าถึง
ถึง
กระต่ายวิ่งเหนื่อยไปนอนและประมา
ใช่ แล้วพลาดแล้วก็
ทไงนึกว่าเดี๋ยวฉันวิ่งเร็วไง
นอนก็หลับยาว ครับ อันนี้
ว่าจะวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับเนี่ยแล้วผมก็เห็นถึงความพยายามของบุคคลคนนี้นะ ผมยกนิ้วให้เลยนะเก่งจริงคุณนี่นะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าขอสงวนชื่อนะและนามสกุลไว้มีจริงคนแบบนี้
ใช่ คุณสำเร็จได้จริง
ใช่แล้วก็เพื่อนๆท่านอื่นก็สำเร็จได้นะครับนะเพียงแต่คุณต้องมีความมั่นใจตั้งใจจริงแล้วก็
โอ้ใช่
สอบถามอาจารย์กับครูเข้ามาได้แล้วยินดีช่วยใช่ครับ
วิธีที่ใช่ด้วย คุณมีกำลังใจนะอาจารย์หมงที่จะไปข้างหน้า
ใช่อย่างบางท่านเนี่ย
ที่จะทำอ่ะ
ทุนทรัพย์หมดไปกับการ แก้เขาเรียกว่าไปพลาดเรื่องผู้รับเหมานะเราก็ให้โอกาสเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วย นะ
ใช่ก็อย่างที่ครูเตือนว่าถ้าคุณยังมีทุนแก้ไงอาจารย์หมงจริงๆอ่ะครูแวร์อยากจะบอกนะเวลาพวกเพื่อนๆอ่ะลงทุนสร้างบ้านนกอ่ะถ้าเพื่อนไม่มีแบบเพื่อนไม่รู้อะไรเลย
หลายๆเคส อืม ใช่ใช่นะ ไม่มีแบบไม่ได้นะครับนะ
มันไม่ได้หรอก
อืม
และอีกประเด็นอาจารย์หมงและเพื่อนอ่ะจะไปสร้างเต็มที่กับผู้รับเหมาที่เราเองก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
และเราก็ไม่รู้ว่าผลงานผู้รับเหมาเป็นไงเพื่อน
อืม
เราไม่สามารถที่จะเอาเงินลงทุนเราทั้งหมดไปทำได้
ใช่
อย่างน้อยเราต้องเก็บไว้อีก 10% ไว้แก้ไขอะ
อืม
ถ้าไม่ใช่สูตรอาจารย์หมงกับครูแอร์นะ
ใช่ให้ดีคุณศึกษาให้ดีก่อนนะแล้วก็อย่าเพิ่ง
ถ้าได้ดีนะเอานี่ครูไม่อ้อมเลยคุณเทสแล้วคุณเอาให้อาจารย์หมงครูแอร์เขียนแบบไปปรึกษาพวกเรา
อืม อืม
อันเนี้ย
เรารับประกันเลย
เรารับประกันเลยเพราะว่าเราไม่เคยแบบทำบ้านนกหลังไหนแล้วไม่เคยเห็นรังภายใน1
ว่าสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จเนี่ย
ปีเนี่ยไม่ใช่ประวัติพวกเราอะเพื่อนๆ
เมื่อก่อนนะไม่สำเร็จนี่ยินดีคืนเงินเลยผมมาแวร์นะที่ไปทำ
มันไม่ใช่เราไงอาจารย์หมงมันไม่ใช่เราสองคนเพื่อนๆสูตรของพวกเราอะ
บ้านนกให้ใช่ครับ โอเค นะ
มันสูตรแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ
ใช่ครับ นะ EP นี้ก็จะสอนเราบอกเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆว่า หนึ่งในความสำเร็จของบ้านนกเนี่ยแบบสำคัญการสร้างแบบในทำเลที่เพื่อนๆอยู่อาศัยที่ตั้งใจสร้างบ้านนก หลังจากทดสอบปริมาณนกผ่านสำคัญ นะมันจะทำให้ ทุกอย่างเนี่ยที่เพื่อนๆคิดมันจะเป็นจริงได้วางแผนเกษียณเร็วเกษียณรวยพวกนี้นะ แบบ สำคัญแน่นอนจริงๆครับ
พออาจารย์หมงพูดเกษียณเร็วเกษียณรวยครูแอร์นึกถึงคลิปนั้นที่
อืม
รวยได้จากที่บ้าน
อ๋อใช่ใช่ครับ
ตอนนี้นะเพื่อนๆอาจารย์หมงและครูแอร์ครูนะ ลึกๆเนี่ยครูคิดเลยว่าครูมีภารกิจคือครูอยากจะ
อืม
พาเพื่อนๆที่ทำงานประจำอ่ะ
อ่า
หนึ่งในนั้นด้วยก็คืออาจารย์หมงก็ถือว่าเพื่อนๆที่มีงานประจำ
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าเป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆนะ
ทำงานประจำ
อืม
เป็นแบบอย่างเลยวันหนึ่งเราจะออกมาอยู่กันใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ครับ
รวยด้วยบ้านนกเพื่อนๆเราไม่ได้ทำงานประจำแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ เราก็วางแผนไว้ก่อน
เนี่ยเราวางแผนไว้แล้วเพื่อนๆ
ระหว่างเราวางแผนเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าทำให้เต็มที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานที่คุณวางแผนเกษียณไว้นะครับมันจะฝึกเป็นให้คุณเป็นมีนิสัยนะ
ใช่ ถูก ใช่ ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นดีเหมือนความคิดของพวกเราอะปรึกษาพวกเราได้นะ
อ่า ได้ครับ
พวกเราจะเป็นแบบอย่างให้
ใช่
แล้ววันหนึ่งพวกเราก็จะออกจากงานประจำ
เราก็มาเขาเรียกใช้ชีวิตในแบบที่เพื่อนๆต้องการ
ถึงพวกเราจะช้าแต่พวกเราอยากให้เพื่อนๆเร็ว
นั่นเอง แล้วก็
เพราะ
ใช่เมื่อก่อนเราก็พลาดนะ
เราความรู้เรามันไม่ได้มีถึงขนาดนี้นะเพื่อนๆมันไม่เป็นไรใช่อาจารย์หมงแต่เราเสียเวลา
ไม่เป็นไร นะ
ไม่ได้เราอยากจะบอกเพื่อนทางลัด
รอไว้สอนเพื่อนๆนะฮะนะ
ใช่
อย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆจะมาเสียเวลาไม่ได้นะ
ความรวยเนี่ย 5 ปีเนี่ย5 ปีนี่เห็นหน้าเห็นหลังในสูตรของพวกเรานะอาจารย์หมง
เรามีคีย์สอนให้ ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
โอเคครับช่วงท้ายนี้ครูแอร์มีอะไรจะเสริมไหมครับ เสริมได้เลยนะ
มีค่ะนี่เพื่อนๆ
ฟังหน่อยนะ
ก็จากที่พวกเราบอกมานะเดี๋ยวครูแอร์นั่นมันอาจจะกลับด้านนะแต่ไม่เป็นไร
ให้ดูนิดนึงครับกลับด้านนะแต่ว่า
เดี๋ยวครูแอร์อ่านให้ฟัง
ครับผม
อันนี้เป็นหนังสือที่แสดงข้อมูลถึงลิขสิทธิ์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
มอบให้อาจารย์โหม่ง นายศรีพงษ์ประพฤติดีเนี่ยเพื่อนๆนายศรีพงษ์ประพฤติดี ชื่อผลงาน ประเภทงานศิลปกรรมลักษณะงานสถาปัตยกรรมชื่อผลงานแบบบ้านนกนางแอ่นกินรัง
อืม ครับ โอเค
MA 001 เพื่อนๆนี
อันนี้ก็คือนะเรามีการออกแบบตรงนี้จริง
่ แบบบ้านนกแอ่นสำเร็จรูปพวกเรามีนะพวกเราบอกแล้วว่ามันมี
นะครับ นะ เราคือ ของจริงตัวจริงนะที่จะทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จแบบจริงๆนะครับผมโอเค
ใช่ครูแอร์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะมี
นี้
ลิขสิทธิ์หรือว่าจาก เขาเรียกสิ่งที่พวกเราเป็นสิ่งประดิษฐ์
การจดสิทธิบัตร
สิทธิบัตรอะไรมากมายนะเพื่อนๆ
อนุสิทธิบัตรอะไรต่างๆเนี่ย
จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาตั้งแต่อะไรนะ
ไอ้ป้องกันศัตรูนกนางแอ่น
ศัตรูนกนางแอ่นการป้องกันศัตรูนกนางแอ่นแล้วก็
แบบบ้านนก
แบบบ้านนก
แล้วมีอะไรไหม เรื่องของ อุปกรณ์เครื่องเสียงไอ้พวกนะ เครื่องทดสอบด้วยนะ
โอ้เครื่องทดสอบอันนั้นอาจจะ2
ใช่
ปีแล้วอาจารย์หมู่
ใช่ครับใช่
แต่ว่าก็จะผ่านมาถึงแล้วแหละพี่ใหญ่
อันเนี้ ยเหล่านี้ครูแอร์พูดในสิ่งที่อยากจะพูดแล้วเนี่ย
เหล่านี้นอกจากเป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งคู่
ครับ ครับผม
แล้วก็ในวงการบ้านนกนางแอ่นพวกเราเป็นคนไทยที่ทำสิ่งนี้นะเพื่อนๆก็ครูแอร์อยากให้พวกคุณสนับสนุนผลงานของคนไทย
อืม อืม
นะเพื่อนๆแล้วก็ สิ่งเหล่านี้พวกเราทำมาจริงๆก็นอกจากความภาคภูมิใจของเราแล้วอะ
ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจที่สุดเลยอะก็คือการช่วยเหลือเพื่อนๆใช่
นั่นเองในวัตถุประสงค์สำคัญก็คือเราประดิษฐ์สิ่งพวกนี้มาเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆนั่นเองนะโดยเฉพาะมือใหม่
มือใหม่ มือใหม่ให้เริ่มง่ายและได้ผลจริงเพื่อนๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดแล้ว
นะครับนะ ครับ
นอกจากสิ่งพวกนี้นะอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิด
ใช่เป็นความตั้งใจนะ
ในสิ่งที่เราจับต้องได้แต่ในสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเราลึกๆอาจารย์มง
แวร์ก็ได้บอกไปแล้วว่ามีความเจตนาที่จะผม
ใช่ ให้มือใหม่เริ่มง่ายและรวยได้จริงกับบ้านนกนางแอ่นเพื่อนๆ
ช่วยได้ ช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆนะในวงการบ้านนกนางแอ่นนั่นเอง ซึ่งสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักนอกเหนือจาก
ไม่ใช่ได้แต่คิดนะเพื่อนๆ
ใบรับรองสิทธิบัตรพวกนี้แล้ว
พวกเราใช่ใบรับรอง
ครับผม
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเกิดความวิตกกังวลสงสัยนะเอ๊ะอาจารย์ครับครูครับเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้แล้วปรึกษาเข้ามาได้นะ
ได้
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP 37 ตอนบ้านนก เขาเรียกว่าสร้างบ้านนกยังไงให้รวยแบบบ้านนก แบบไหนที่นกเข้ารังเต็มวัยอันนี้ได้บอกแล้วนะครับ นะ EP 37 นี้ก็ผมกับครูแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกัน EP หน้านะครับรับรองมี สาระแล้วก็ความบันเทิงแน่นอนนะเพื่อนๆ
มีความหวังดีให้เพื่อนๆเสมอ
ผมมันจะทำให้ใช่มันจะทำให้เพื่อนมีความสุขในการอยู่ในวงการบ้านนกแอ่นแล้วก็วางแผนเกษียณเร็วเกษียณรวยสำหรับผมจันโหม่งและครูแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใน EP 37 นี้นะครับตอนที่2เนี่ย ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย